เธอสองคนต้องทำงานในส่วนแม่บ้าน ไปล้างห้องน้ำก่อนเลย เสร็จแล้วก็ไปกวาดถูตรงสระว่ายน้ำเช็ดกระจกทางเข้าสำนักงานด้วยล่ะ member ที่เนี่ยสำหรับลูกค้าที่มีระดับ กระจอกแบบเนี้ยจะผ่อนค่า member ไหวเหรอ
พูดจาแบบนี้กับลูกค้าได้ยังไงอะ
ฉันว่าฉันไปหยิบใบสมัครแม่บ้านให้เธอดีกว่ามั้ง ดีม เตย เอ้า เรียกยังไม่มาอีก เธอสองคนนั่นแหละมานี่
มีอะไรเหรอปัด
คุณพึ่งเขาไม่อยู่หลายวันเนี่ย รู้ใช่ไหม
อ๋อ รู้แล้วเห็นในไลน์กลุ่มอะ
แล้วมีอะไรหรอ
งั้นแสดงว่ารู้แล้วว่า คุณพึ่งมอบหมายงานให้ฉันดูแลแทน
ก็รู้สิ
ปาด
คะ
เดี๋ยวพี่จะไปดูงานที่ต่างจังหวัดอาทิตย์หนึ่งนะ ยังไงพี่จะฝากให้ปาดดูแลความสะอาดเรียบร้อยในโครงการแทนพี่ด้วยนะ
ไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะ เดี๋ยวหนูจะดูแลความสะอาดให้เรียบร้อยเลยค่ะ เออแต่ว่า
แต่อะไร
ในโครงการของเราอ่ะ มันก็กว้างอยู่นะคะ ถ้าจะให้หนูปั่นจักรยานตรวจงานเนี่ย เกรงว่าจะตรวจงานไม่ทั่วถึงนะคะผู้จัดการ
อืมเหรอ งั้นเอาอย่างนี้ ขับรถเป็นนี่เรา
ขับเป็นค่ะผู้จัดการ
อืม งั้นดีเลย เดี๋ยวพี่เอารถบริษัทไปให้ใช้นะ ยังไงก็ขับระวังระวังหน่อยนะ รถบริษัท
ได้เลยค่ะ หนูจะตรวจงานให้เต็มที่เลยค่ะ
อืม
หนูจะขับให้ระมัดระวังที่สุดเลยนะคะ ขอบคุณนะคะผู้จัดการ
ยังไงพี่ฝากด้วยนะ
ค่ะ เพราะฉะนั้น เธอสองคนต้องทำงานในส่วนแม่บ้านแทนฉัน เพราะฉันต้องไปทำงานในส่วนของผู้จัดการแทน
แต่ผู้จัดการบอกว่าให้เราช่วยช่วยกันดูแลเรื่องความสะอาดเรียบร้อยนี่
ใช่ ฉันกับดีมก็ดูแลเรื่องต้นไม้สวนหย่อม ไม่ใช่หรอ
ส่วนเธอก็ทำหน้าที่แม่บ้านของเธอเหมือนเดิมนี่
นี่ ถ้าให้ฉันทำงานแต่แม่บ้านเนี่ย แล้วฉันจะไปตรวจงานทั่วๆโครงการได้ไง คุณพึ่งอะมอบหมายงานผู้จัดการชั่วคราวให้ฉันเรียบร้อยแล้ว เห็นไหม
เป็นผู้จัดการแทนคุณพึ่งเลยเหรอ
ใช่ ทีเนี้ยจะไปทำงานแทนฉันได้หรือยัง
อ๋อ ได้ได้ได้ เดี๋ยว ถ้าฉันตัดต้นไม้เสร็จจะรีบไปทำงานสวนของแม่บ้านให้นะ
ไม่ได้ ต้องทำงานในส่วนของแม่บ้านให้เสร็จก่อน
จะทำงานในไหนก่อนในหลังเนี่ยมันก็เหมือนกันนั่นแหละ เช้าเช้าเนี่ยแดดมันยังไม่ร้อนขอไปตัดหญ้าให้เสร็จก่อนได้ไหม
ขัดคำสั่งฉันใช่ไหม ฉันจะฟ้องคุณพึ่งว่าเธอสองคนอะไม่ให้ความร่วมมือ เธอสองคนโดนไล่ออกแน่
ได้ได้ได้เดี๋ยว ฉันจะรีบไปทำงานส่วนของแม่บ้านให้ก่อนก็ได้
ไปล้างห้องน้ำก่อนเลย เพราะเดี๋ยวจะมีลูกค้าเข้ามา ถ้าไม่สะอาดเนี่ย จะเสียชื่อผู้จัดการที่นี่หมด เสร็จแล้วก็ไปกวาดถูตรงสระว่ายน้ำ แล้วอย่าลืมเช็ดกระจกทางเข้าสำนักงานด้วยล่ะ
โอ้โห สั่งหลายอย่างขนาดนี้ พวกฉันก็ไม่ได้ทำงานในส่วนของพวกฉันสักทีสิ
ทำไม ถ้าไม่ทำก็ไม่ต้องทำ ลาออกแล้วกลับบ้านไปเลยไป
อ๋อทำทำจ้ะทำ ทำไมแม่บ้านเขาต้องแต่งตัวเหมือนผู้จัดการสักขนาดนั้นล่ะ
คงอยากจะแปลงโฉมให้ดูดีเหมือนผู้จัดการเลยมั้ง อย่าไปสนใจเลย ไป เราเราเราต้องทำอะไรบ้างนะ
ล้างห้องน้ำอะ
เอ่อล้างห้องน้ำอะไรอีกอะ
อะไร
โอ้ยเยอะจังวะ
ทำไมประตูยังล็อกอยู่อ่ะ นี่ก็สิบโมงแล้วนะ ทำไมไม่มีใครมาเปิดสำนักงานอีกอ่ะ เออคุณคะ ถ้าฉันจะมาสมัคร member ฟิตเนสกับสระว่ายน้ำนี่ต้องติดต่อใครเหรอคะ
ฉันนี่แหละ แต่ตอนเนี้ยสำนักงานยังไม่เปิด ไปนั่งรอตรงนู้นก่อนไป
อ๋อ ได้ค่ะ แล้วเปิดกี่โมงเหรอคะ
เปิดตอนไหนก็ตอนนั้นแหละ เดี๋ยวฉันจะเตรียมเอกสารให้คุณกรอก ถ้าพร้อมเนี่ย เดี๋ยวฉันไปเรียก
ขอบคุณค่ะ
ดีม เตย อยู่ไหนเนี่ย ดีม เตย ไปไหนหมดเนี่ย นี่ ทำไมเมื่อวานไม่ได้เช็ดกระจก
อ๋อ พวกเราทำไม่ทันจริงๆอะ
ใช่ ไหนจะงานสวนไหนจะงานแม่บ้าน ทำไม่ทันจริงๆ แค่ล้างห้องน้ำ กวาดถูสระว่ายน้ำ แล้วไหนจะทำความสะอาดในฟิตเนสอีก มันก็เกินครึ่งวันแล้วนะ
หืม แก้ตัว แกสองคนอู้ใช่ไหม ได้ เดี๋ยวคุณเพิ่งกลับมา แกสองคนโดนไล่ออกแน่
เดี๋ยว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 สิ งั้นเดี๋ยววันเนี้ยพวกฉันจะเร่งมือให้เสร็จทุกอย่างเลยเดี๋ยวฟ้องคุณพึ่งนะ
ใช่ใช่ใช่พวกเราสองคนไม่ได้อู้กันจริงๆนะ
นี่ ถ้าไม่ได้อู้อ่ะก็รีบไปสิไป ไปสิ ไปสิ
ต้อง ต้องดุกันขนาดนี้เลยเหรอ นี่ก็ชั่วโมงหนึ่งแล้วยังไม่เห็นมาเรียกสักที
เรื่องนี้สนุกจังเลยอะนางอะไรเล่นได้หลายได้ใจจริงๆ
นี่คุณคะ สิบเอ็ดโมงแล้วยังไม่เปิดอีกเหรอคะ
ฉันเป็นผู้จัดการที่นี่ แล้วฉันรู้ว่าเวลามันเปิดปิดกี่โมง มันยังไม่ถึงเวลาเปิด แล้วเนี่ย คุณเข้ามาได้ไง
ก็ฉันเห็นคุณไม่ได้ทำอะไรนี่ นั่งหัวเราะอะไรอยู่ก็ไม่รู้
นี่ ฉันจะบอกอะไรให้นะ member ที่เนี่ยสำหรับลูกค้าที่มีระดับ กระจอกแบบเนี้ยจะผ่อนค่า member ไหวเหรอ
พูดจาแบบนี้กับลูกค้าได้ยังไงอะ แล้วฉันก็ไม่ได้บอกนะว่าฉันจะผ่อน ฉันจะจ่ายสดวันนี้เลย
ฉันว่าฉันไปหยิบใบสมัครแม่บ้านให้เธอดีกว่ามั้ง จะเหมาะกว่าสมัคร member แหละ
แน่ใจนะว่ายังไม่ถึงเวลาเปิด เพราะฉันเป็นคนสั่งให้เปิดเก้าโมงพร้อมให้บริการลูกค้าเหมือนกันทุกโครงการ
ฮะ รู้ดี ยังกับเป็นเจ้าของโครงการอย่างนั้นแหละ
สวัสดีค่ะคุณพึ่ง
สวัสดีค่ะท่านประธาน
ทำไมคุณพึ่งไม่ปฏิบัติตามคำสั่งฉันคะ ที่ให้สำนักงานเปิดเก้าโมง
เอ่อ ดิฉันก็เปิดเก้าโมงทุกวันนะคะ
แต่ตอนเนี้ยฉันออกมาตรวจงานที่โครงการ ผู้จัดการที่เนี่ยเขาบอกว่าเปิดสิบเอ็ดโมงนะคะ
จริงเหรอคะท่าน ต้องขอโทษท่านประธานด้วยนะคะ ที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น เออดิฉันฝากงานดูแลไว้กับแม่บ้านนะคะ เดี๋ยวดิฉันโทรไปจัดการแม่บ้านเองนะคะ
ไม่ต้องค่ะ คุณเพิ่งทำงานทางนู้นให้เรียบร้อย เดี๋ยวทางเนี้ยโมจัดการเอง
เออค่ะท่าน
สวยแล้ว
เดี๋ยวก่อน จะไปไหน ตัวเองเป็นแค่แม่บ้าน พอได้รับมอบหมายจากผู้จัดการ ก็ทำตัววางก้ามซะงั้น ข่มเหงพนักงานด้วยกัน ดูถูกลูกค้าจากการแต่งตัว
เออคือ
ถึงเวลางานก็ไม่ทำงาน
เออขอโทษนะคะท่าน ฉันเพิ่งทำผิดเป็นครั้งแรกจริงๆอะแต่ฉันก็ไม่รู้ด้วยว่าท่านเป็นใครอะขอโทษนะคะ ฉันปากไม่ดีปากเสีย
องค์กรเนี่ย ถ้ายังมีคนแบบนี้ ปล่อยไว้เนี่ย ก็มีแต่จะเสียหาย ฉันให้เวลาเธอหางานใหม่ จนกว่าคุณพึ่งจะกลับมา ฉันหวังว่าถ้าฉันกลับมาตรวจงานครั้งหน้าเนี่ย จะไม่เจอเธออีกแล้วนะ
เดี๋ยวก่อนค่ะท่าน ท่านคะ ไม่น่าเลย